ไก่ต้มน้ำปลาค่ะคุณผู้ชมหน้าตาน่ากินไหมคะนี่เลย ไก่ต้มน้ำปลานะคะน้ำซุปเข้มๆข้นๆนี่เราราดลงเลยค่ะ กินกับอะไรคะวันนี้กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ส้มตำปลาร้าค่ะ วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำไก่ต้มน้ำปลานะคะแม่เอ๋ซื้อไก่มา1ตัวนะ ไก่แล้วก็เครื่องในไก่เนาะ ก็ส่วนผสมไม่ยากค่ะก็มีกระเทียมพริกไทยนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็เปิดแก๊สนะคะวันนี้เราใช้เป็นหม้อแรงดันค่ะคุณผู้ชมคะ เมย์ก็จะใส่กระเทียมกับพริกไทยนะคะเป็นพริกไทยดำทุบเนาะใส่หม้อลงไปก่อนเลย จากนั้นนะคะ เมย์ก็จะใส่ น้ำตาลเนาะ2ช้อน ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่หวานเยอะก็ได้ค่ะแต่อันนี้จะกลมกล่อม ผงปรุงรสนะคะ1ช้อน น้ำปลาประมาณสัก2ช้อน 2ช้อนโต๊ะนะคะ 2-3 ช้อนเลยค่ะ เนาะไก่ต้มน้ำปลาขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลานะคะเมย์ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ก็จะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนไม่ต้องเต็มค่ะ ทีนี้ไม่รอให้เขาเดือดนะคะ ไม่รอให้น้ำเดือดนะเมย์ก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ถามว่าคาวไหมไม่คาวค่ะ ใส่เครื่องในค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเขาเลย แล้วก็จะใช้เวลาต้มแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไปประมาณ ถ้าไก่ตัวไม่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะสัก20นาทีก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะระหว่างรอไก่แล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็ใส่กระเทียมไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกนะคะพริกเขียวแดง ก็จะปรุงรสนะคะเมย์ใส่น้ำตาลทราย ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่หวานนะคะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาวเดี๋ยวเราไว้บีบใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปที่เราต้มไก่นะคะ ใส่ไปสัก2 ทัพพีค่ะ แล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดเข้ากันค่ะ ค่ะพอเราปั่นได้ที่แล้วนะคะเมย์ก็จะมาปรุงรสเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ที่ยังไม่ใส่น้ำปลากับมะนาว ไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าเราจะได้น้ำที่เค็มจากน้ำซุปไก่เราที่ต้มน้ำปลาเนาะ แม่ชิมแล้วยังไม่เค็มก็จะเพิ่มน้ำปลาอีก2 ช้อนนะคะ ความเปรี้ยวความเค็มนี้แล้วแต่เรานะ เราก็จะบีบมะนาวค่ะ มะนาวสดๆเลยเนาะเพิ่งเด็ดจากต้นมาเมื่อกี้ นี่ค่ะเปรี้ยวเค็มนี่แล้วแต่เราชิมเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเมย์ก็ได้แล้วน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะเดี๋ยวรอไก่สุกได้ที่ก็ไปมัมกันได้เลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเมย์ก็ต้มไป30 นาทีนะคะแล้วก็ปล่อยให้หม้อเขา เย็นนะคะ โอ้โหใช้ได้เลยค่ะน้ำก็งวดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ตักใส่จานให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะไก่เราก็ได้แล้วเราก็เอาน้ำซุปนะคะที่เราต้มไก่นะคะ ราดเขาอีกทีนะฉ่ำๆก่อนเสิร์ฟ น่ากินไหมคะเดี๋ยวเราไปเฉือนกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็เอากระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวเองนี่แหละโรยสักหน่อยเพื่อความน่ากินแล้วก็หอมใช่ไหมคะ งั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราก็มาชิมไก่ต้มน้ำปลาของเราเลยวันนี้ที่เขาเรียกว่าไก่เหนียวอะคุณผู้ชมหรือว่าไก่มันคือไก่พันไข่นะคะ ไก่พันไข่ล้วงเครื่องในค่ะ เมย์ซื้อมาจากแมคโครค่ะตัวนี้88 บาทค่ะ เขาก็จะเหนียวเหนียวเหมือนไก่บ้านนะคะ นี่ ขอหนังๆก่อนเลยนะคะติดเนื้อนิดหน่อย นี่ค่ะคำนี้ขอกับน้ำจิ้มก่อนนะ อร่อยค่ะ ก็กินกับส้มตำ ตรงหลังเนี่ยเนื้อจะน้อยหน่อยนะคะตรงอกเนาะเนื้อถึงจะเยอะ เห็นไหมกระดูกเยอะมาก จะคล้ายๆไก่บ้านค่ะคุณผู้ชม หาเนื้อยาก ตรงนี้ดีกว่าเนาะ คำนี้นะคะเมย์ขอกับส้มตำนะคะคุณผู้ชม นี่ตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ นี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา อร่อยง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ